สวัสดีครับ มื้อนี้ตอนแรกนะครับ ตั้งใจจะมาไถ ขุดนานะครับเบิ่งครับ ตอนนี้ได้หว่านเลยครับ เบิ่งครับ รถนี่ครับ รถเราตอนนี้หกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับนี่ครับ L สี่ศูนย์ของเรานะ นี่ครับ อันนี้ไปเข้าไร่มาครับ เบิ่งครับ ล้างก็บ่ได้ล้างครับฝุ่นเต็มนะครับ ครับเบิ่งครับ ขาดก็บ่ได้ติดมาครับ หว่านข้าวครับ สี่ไร่นะครับ นี่ครับ ผานก็อันนี้โซ่ก็ดึงเกือบมาเกือบสุดเลยนะครับ โซ่ จะเบิ่งว่ามันจะเป็นร่องบ่ครับ นี่ครับ ข้าวสามถุงปุ๋ยนะครับ ก็ นะครับ เบิ่งสี่ไร่ใช้เวลาโดนปานใดเรื่อง อันนี้ตอนมาไถนี่ไถเกือบบ่เข้านะครับ เบิ่งครับ ตอนมาไถนี่ นะครับ ดินก็ แข็งครับ หญ้าก็รกนะครับ นี่ก็ไถไว้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับ ไถหุดไว้นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะมาไถ ไถก่อนรอบนึงแล้วค่อยหว่านนะครับ นี่ เพิ่นหว่านเลยครับ เนี่ยนี่ครับหว่านก็ประมาณนี้นะครับ เบิ่งเม็ดข้าว นะครับ จาก ห่างจากที่ครับ เบิ่งครับ คอมเมนต์มาเบิ่งครับ นี่ครับหว่านก็ประมาณนี้ครับ ปกตินาก็จะเป็นเนี่ยครับ น้ำก็อยู่จากแถวต้นไม้เนี่ยครับ แถวต้นไม้มาแถวนี้นะครับ น้ำ แถวน้ำมาไปจนถึงนะครับ แถวเนี้ยมันจะเป็นโนนอยู่นี่แล้วก็ฝั่งพู้นก็หลุมๆอยู่นะครับ โนนนี่บ่ทันได้ปรับเลยครับ อันนี้ก็ตอนมาไถหุดก็มา ปั้นกันแท่นาไว้จักหน่อยอยู่ครับ นี่ครับคันแท่นามัน ล้มมันไอ้นี่ครับ งัวควายขึ้นมัน เหยียบเหยียบแล้วมันก็ หายไปนะครับ กลับมาปั้นๆไว้นะครับ นี่ครับไถ อันนั้น อันนั้นของเขาฝั่งพู้นเขาใช้นะใช้รถใหญ่ไถนะครับ มันก็ ไถก่อนนะครับ ของเขาไถก่อน อันนี้เขามาไถหลังหญ้าเขายังรกกว่าเลยครับ มันไถบ่เข้า เบิ่งว่าครับ เนี่ย เบิ่งว่า เบิ่งร่องนี้ นี่บ่เข้านะนี่นะครับ เบิ่งว่าตรงนี้เข้า ตรงนี้บ่เข้านะครับ อ่า ตอนแรก ตอนแรกไถกลบไว้นะครับ ไถกลบเข้าใน อันนี้ก็ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรงกลางมันเป็นร่องนะครับ ก็เลยไถกลบเข้า อันนี้ก็อาจจะไถกลบเข้าอีกครับ เพราะว่ามันยังเป็นร่องอยู่ตรงกลางเนาะ นะครับ ไถกลบเข้า นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ข้างข้างบ่มีข้าวบ่มีหยังมันก็สามง่ายเนาะ มันก็อยู่นำข้างคันแท่นา นะครับ อันนี้ก็จะ นี่ครับมาเบิ่งก่อนครับ ก่อนไถ ตอนไถก็จะบ่ได้เบิ่งนะครับ เพราะว่า บ่ได้เอาที่จับมือถือมานะครับ ครับ สี่ไร่ สี่ไร่ก็กินสระไปหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับก็มาเบิ่งครับว่าจะโดนบ่นะครับ ประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ ถ้าเฮ็ดบ่ฟ้าว <laughs> ครับ เพราะเฮ็ดของเจ้าของครับบ่ได้ฟ้าวบ่ได้นั่นนะ นี่ขี้เมานี่เป็นไดครับ ตั้งแบบนี้ถูกบ่นะครับ เพราะว่ามันรถส่วนมากเฮ็ดไร่นะครับ บ่ค่อยได้รับจ้างปานใด สิตั้งประมาณนี้นะครับ ตั้งไปหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็สิกินที่ก็อาจสิเข้าแหน่อยู่ครับ ขี้เมาไปพี้เนาะ นี่ครับประมาณนี้ก็รถหกร้อยกว่าชั่วโมงครับ การไถก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เจาะใส่ขาดเลยครับ ความเสียหายก็มีไอ้นี่ครับ แตก ถืกไอ้ ไอ้ผานยกร่องมันนะครับ ผานยกร่องมันแล้วก็ใส่เจาะเชื่อมเหล็กเพิ่มเพื่อใส่ไอ้โฮมนะครับ เพื่อวันนี้มันก็จิ้มครับ พอยกหางมันก็ทิ่มเข้าไปเลยครับ บ่ทันได้เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเสร็จผลงานนะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ ครับ นี่เราก็ตอนนี้เราก็นี่ครับไถแล้วนะครับ ไถก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราบ่ได้คาดเนาะครับ นี่ครับ ไถก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพราะว่าถ้ามีคาดมันก็สิตกงามๆแหน่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สิ่งที่จะบอกนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่นะครับ ต้นไม้ครับ ต้นไม้กับมุมคันแทครับ นี่ครับ ถ้าเก็บบ่เป็นก็สิช้าแหน่ครับ ก็สิงงเงงงเงนะครับ นี่ครับ ขอบสระมุมสระจั่งซี้ครับ ขอบสระนี่ครับ ตอไม้นะครับ นี่มุมสระนะครับ มุมคันแทนะครับ นี่ ถ้ามือใหม่เนี่ยก็ต้องค่อยค่อยระวังครับ ค่อยค่อยเบิ่งครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่ปวดหัวเลยนะครับ มือใหม่นี่ ก็อันนี้ก็นี่ครับ เหลือรอบสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ รอบสุดท้ายเสร็จก็ทางพู้นน่าจะได้ถอย ถอยเก็บงานอีกหนึ่งครับ ลากมาแล้วก็อาจจะถอยเก็บนะครับ เพราะว่ามันบ่หมดครับรอบเดียว นี่ครับ ขอบสระนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สี่ไร่ก็จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ บ่ค่อยได้ถ่ายตอนไถครับ เพราะว่ามันบ่ไหวมันเต้นครับ ขี้ไถก้อนใหญ่โพดนะครับ นี่ครับ สำหรับนี่ครับ ถ้า เราไถบ่นั่นก็มันก็เป็นคูเป็นร่องนะครับ นี่ครับต้องระวังครับมือใหม่ก็ ค้นหาแบบคนที่ รู้ครับมาให้ปรับหางให้ปรับพานให้นะครับ มันก็จะสบายเนาะ ของผมนี่มันเปลี่ยนหางเข้าหางออกครับบางทีก็ปลูกมันแหน่นะครับใส่หางยกของแหน่นะครับมันก็เลย บ่ค่อยได้ตั้งปานใดครับนี่ครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคบ่ครับมันก็จะเป็นคูเป็นร่องแหน่ครับเพราะว่า ไถก่อนหน้านี้บ่เสมอกันปานใดนะครับ ถ้าได้ไถรอบนี้ไว้นะครับไถรอบนี้แล้วมาไถรอบหนึ่งน่าจะงาม ครับ อันนี้ก็หว่านเลยนะครับก็นี่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ผมผมแล่นประมาณ สองพัน รอบนะครับนี่ครับ สองพัน นะครับ สองพัน รอบถ้าแล่น สองพัน รอบมันก็จะ ขี้ไถก็จะแตกดีแหน่จักหน่อยนะครับถ้าแล่นช้าหลายมันก็จะเป็นก้อนอยู่ครับ ก็แล่นประมาณ สองพัน รอบนะครับก็ทนเต้นแหน่จักหน่อยครับมันก็จะ ขี้ไถก็จะแตกดีนะครับเพราะว่าเราบ่มีคาดเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเสร็จงานอีกเทื่อหนึ่งครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ อันนี้เราก็ไถเก็บมุมไปนะครับนะครับ ก็อันนี้ไถหุดไว้นะครับอันนี้บ่ทันไถหุดก็เลยไถหุดไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้บิ่งมันเล็กนะครับก็เลย นะครับไถไถขอบกันแท้ก่อนนะครับรอบหนึ่งแล้วก็ลากนะครับลากจากพุ่นนะครับมาลากมาลากมามาถึงตรงกลางเลยก็ ไถ ไถปาดหัวงานทางนี้มานะครับปาดมาปาดมาเสร็จก็ นี่ก็ ลากไปทางพุ่นครับอันนี้ครับลากพุ่นลากพุ่นเสร็จก็ นะครับเสร็จพอดีแล้วก็อันนี้ก็เลย ยู่ครับดันมาเก็บเนี่ยเก็บหลุมตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับนี่ครับ ก็คือ นะครับ พวกมุมคันแทนาเนี่ยครับเวลาเราไถลากออกลากออกเนาะมันจะเป็นหลุมนะครับนะครับคันแทนามันจะเป็นหลุมเนาะ ตรงนี้ครับกับมุมนั่นเห็นไหมมันจะเป็นหลุมหลุมอยู่นะครับ เวลาเราไถเสร็จมาครับก่อนเราจะไปทางนี้เนาะ เราก็เอาใบมีดครับยู่มายู่มาถมไว้นะครับ แล้วเราก็ลากนี่ไปนะครับเดี๋ยวเสร็จครับเรียบร้อยอันนั้นเสร็จเท่านั้นเรา มาฮอดนั้นมาเขาลูบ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 มาเขาก็เสร็จเขาก็ข้ามข้ามมาเนี่ยตรงนั้นเลยนะครับ นี่ครับก็นี่อันนี้ไถหุดไว้นะครับ ก็เป็นไงครับก็ เป็นอาจจะบ่เก่งนะครับแต่ว่าก็ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นจั่งใดนะคนปรับหางจั่งซั้นจั่งซี้นะครับนี่ผมก็ไถไว้ นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ไถไว้นะครับ รอบต่อไปก็ ไถบ้านก็ลากมาเนี่ยครับลากนี้ลากนี้ลากนี้แล้วก็ลากไป ลากไปนะให้น้อยๆสิก็ต้อง เบิ่งอ่านหน้างานจักหน่อยนะครับคน มือใหม่นะครับนะครับ นี่รถเขาก็ สามปีแล้วครับสามปีหกร้อยชั่วโมงครับ ครับเป็นไงครับไหนครับ อันนี้เนาะ นี่เดี๋ยวครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับเผื่อมีอิหยังก็คอมเมนต์ได้ครับว่า ต้องปรับหางมันเป็นคูแน่จั่งซี้ครับปรับหางตรงนั้นตรงนี้นะครับแนะนำมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวไป ไถฮูดอีกหม้องหนึ่งกันครับอ่ะ